สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนทำดอกไม้ ดอกเหมือนดอกมะลิซ้อนเลยไหมคะ เดี๋ยวเราจะทำอย่างนี้กันนะคะ อ่า ขั้นแรกคือเรานับยาง เกาะแปดเส้น กองละแปดนะคะ กองละแปด ทั้งหมดเจ็ดกอง เดี๋ยวเราเริ่มกันทำเลยนะคะ ก็คือเส้นแรก เส้นนี้นะคะ เส้นเดียว บิด ก็ใส่ ทำเหมือนเลขแปดอะค่ะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ให้ครบ รอบนะคะ ช่วงแรกจะแค่ บิดเป็นเลขแปด แต่ถ้าเป็น อ่า ชั้นที่สองไม่ต้องบิดแล้วนะคะ เลขแปดไม่ต้องบิดแล้ว แล้วก็ใส่ยางธรรมดาเลย ใส่แบบธรรมดา นี่ค่ะ อันนี้คือชั้นหนึ่ง เสร็จแล้ว ในนี้ชั้นที่สอง ไม่ต้องบิดแล้วนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ เส้นเดียว ให้มันจับกันนะคะ แต่ละเส้น ทำอย่างนี้ไปทั้งหมด เจ็ดชั้น ทำอย่างนี้ไปก่อนชั้น อ่า ชั้นนี้ชั้นที่สอง แล้วเดี๋ยวเราก็ทำเสร็จครบ แล้วก็เดี๋ยวจะมาฟักกันนะคะ อ่า นี่ครบแล้ววง แล้วก็กดลงไปหน่อยค่ะ ยางมันก็ได้ไม่ขึ้นมา อ่า แล้วทีนี้ถึงการฟัก อ่า ฟัก ฟักหมดเลยนะ อ่า ให้เหลือแค่สองเส้นนะคะ ให้เหลือแค่สองเส้น แล้วก็จับยางไว้ด้วยนะคะ ยางข้างบน เพื่อไม่ให้มันตามมาตามเส้นที่เราฟักขึ้นมา แล้วกดลงไปค่ะ เนี่ยค่ะ เหลือแค่สองเส้นเห็นไหมคะ เหลือแค่สองเส้นนะ ฟักออกขึ้นมาหมดเลย อืม ฟักขึ้นมาหมดเลยนะคะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ฟัก ฟักไปเรื่อยๆจนให้ครบ ให้เหลือแค่สองเส้นทุกอันเลยนะคะ แล้วระวังยางจะยางที่เราไอ้นี่ จะตามมากดหน่อยนะคะ ยางก็ได้ไม่ อ่าครบแล้ว แล้วเราก็ใส่เส้นต่อไปเลยค่ะ ชั้นที่สามนะคะ ใส่ไปเลย ถ้าตามไม่ทันก็สต็อปไปก่อนก็ได้นะคะ ให้ครบ ครบเสร็จแล้วก็ฟักเหมือนเดิมค่ะ ให้เหลือแค่สองเส้นเหมือนเดิมนะคะ ให้เหลือสองเส้นเหมือนเดิม ฟักนี้ไปเรื่อยให้เหลือสองเส้น ฟักนี้ไปเลยให้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆใส่จนครบหมดทั้งหมด เจ็ดชั้น แล้วเราก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ แล้วเราก็จะเก็บเอาอันนี้ มาใส่อันนี้ แล้วก็ฟักสองอันข้างล่างขึ้นมานะคะ เส้นสองล่างข้างล่างขึ้นมา แล้วก็เอาอันนี้กลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้ ดึงขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็ใส่อย่างนี้นะคะ ใส่เข้าไปข้างในข้างล่าง แล้วก็ฟักขึ้นมา ทำนี้ค่ะ ฟักขึ้นมาให้เหลือแค่สาม สามแถว นี่ก็ฟักขึ้นมา เหลือห้าแล้วค่ะ แล้วก็เอานี่ ฟักอันนี้ใส่นี้ อืมเหลือสี่ แล้วก็ อันนี้ ฟักใส่ฝั่งนี้ค่ะ นี่เหลือแค่สาม โอเค เหลือสามแล้วนะคะ นี่เหลือสามแถว นี่หนึ่ง สอง สาม แล้วทีนี้เราก็เอาไปไว้เสาเดียวกัน เอาสองอันนี้มาไว้เสาเดียวกันนะคะ อุ้ยโทษค่ะ โทษทีค่ะ โทษที อ๋อหายไปไหนละ โทษนะคะ อ่า ค่ะเนี่ย แล้วก็ เส้นหนึ่ง อันนี้คือจบแล้วนะคะ อันนี้เส้นเดียว รวบ พอดีทำไว้อีกอันหนึ่งไว้คือไอ้นั่นเลยก็ได้คลิป ได้เร็วหน่อย เพราะว่าทำ ไม่ได้แตกต่างกันมากแต่ละ แต่ละชั้นนะคะ ทำเหมือนกันหมด เสร็จแล้วผูกเอาขึ้นเลยค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ หัว นี่ กี้ที่เราเอานี้ออกมาใช่ไหมคะ ดึงหน่อยให้มันไอ้นี่ แล้วก็ บิดนี้ มือ นี่นะคะ โอ้เนี่ยนี่